ค่ะกลับเข้ามาสู่รายการตี่ลี่ฮวงจุ้ยนะคะช่วงนี้เราเปิดทั้งสายสดรวมทั้ง SMS ด้วยนะคะเรามาเริ่มกันที่ SMS กันก่อนเลยดีกว่าค่ะขอ SMS มาเลยนะคะ ถ้าเปิดประตูหน้าบ้านแล้วเห็นบันไดกับห้องน้ำจะเป็นยังไงคะ
ถ้าเปิดประตูหน้าบ้าน
แล้วเห็นบันไดกับห้องน้ำจะเป็นยังไงคะ
จะเห็นบันได อ่ะมันปกติในทางฮวงจุ้ยเขาจะไม่ให้เห็นอยู่แล้วทีนี้การบอกว่าเห็นบันไดเนี่ย กับห้องน้ำเนี่ยห้องน้ำมันไม่เห็นอยู่แล้วนี่ครับ ปกติได้บันไดอยู่ด้านหน้าห้องน้ำจะอยู่ด้านหลังมันจะไม่เห็นแต่ว่าการเห็นบันไดเนี่ย ถ้าขวาง ก็ยังไม่เสีย แต่ถ้าเชี่ยวหน้าบ้านนี่คือตัวเสียเลยครับ เพราะฉะนั้นต้องวิธีแก้ก็คือพยายามเอาฉากไปกั้น เพื่อไม่ให้เห็นห้องน้ำโบราณจีนก็บอกว่า เข้าบ้านแล้วเห็นห้องครัวมันไม่ผิดแต่ถ้าเห็นห้องน้ำนี่ถือว่าผิดเลยครับ
ค่ะก็ลองแก้ดูตามที่อาจารย์บอกนะคะขอ SMS ต่อไปเลยค่ะ หน้าบ้านหันทางทะเลทิศใต้หลังบ้านเป็นคลองค้าขายดีไหมคะควรเสริมด้วยอะไรบ้าง จากคุณตาลค่ะ
หน้าบ้านหันทะเลมันก็ดีอยู่แล้วแต่หลังบ้านเป็นคลองเนี่ยควรจะเก็บเรื่องการเก็บทรัพย์มากกว่า วิธีแก้ก็คือหลังบ้านมีคลองเนี่ยก็คือไปเอาต้นหมากสงไปปลูกหน่อย มันก็สามารถที่จะดีขึ้นมาได้กว่าเก่าอีกอย่างนั้นครับ
นะคะก็ลองดูนะคะเอาต้นหมากไปปลูกดูนะคะSMS ต่อไปนะคะบอกหน้าบ้านหันทางทิศใต้ติดถนนหลังบ้านเป็นคลองขนานถนนเงินเก็บได้ไหมคะคงหมายถึงเก็บเงินได้ไหม
ก็นั่นแหละตัวเดียวกันเลยว่าน้ำอยู่หลังบ้านเนี่ยมันจะไม่ค่อยดีก็เอาต้นหมากไปปลูกแค่นี้ก็ใช้ได้แก้ได้เลยหรือไม่ก็ต้น ไผ่ตรงครับก็ปลูกได้ครับ
ค่ะตอนนี้สายสดบ้างเลยดีกว่านะคะถ้าพร้อมแล้วขอเลยนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดี
ค่ะสวัสดีค่ะเรียนสายคุณเลยคะ
กสิธรค่ะ
คุณศศิธรนะคะอยู่จังหวัดอะไรคะ
อยู่จังหวัดสมุทรสาครค่ะ
สมุทรสาครไม่ทราบว่าบ้านคุณศศิธรเป็นบ้านหลังหรือว่าเป็นตึกคะ
เป็นตึกแถวของการเคหะแห่งชาตินะคะ
เหรอคะกี่ชั้นคะ
5 ชั้นค่ะอยู่ชั้นที่ 4
อ๋อ หมายถึงว่า5ชั้นแต่คุณอยู่ชั้น4นะคะ
ค่ะอยู่ชั้น
ค่ะ แล้วอยากถามอะไรอาจารย์คะ
อยากถามว่าเปิดพอดีประตูห้องอะค่ะมันตรงกันเลยอะค่ะ ประตูหน้ากับประตูหลังอะค่ะมันตรงกัน
ในห้องคุณเหรอคะ
ค่ะ เป็นห้องสี่เหลี่ยมอะค่ะ
เป็นห้องสี่เหลี่ยม
สี่เหลี่ยม
ค่ะแล้วก็ หันหน้าไปทางด้านทิศตะวันออก แล้วทางเข้ากับประตูหน้ากับประตูหลังอะค่ะตรงกันเลย แล้วพอดีหนูก็นอนหันหน้าหันหัวไปทางทิศตะวันออกใกล้ๆกับประตูเข้าอะค่ะ
เวลานี้บ้านนี่ประตูที่ตรงกันหน้าบ้านหลังบ้านตรงกันนี่ก็คืออยู่ชั้น4ใช่ไหมฮะ
ค่ะ
เอาอยู่ชั้น4มัน จริงๆประตูตรงกันไม่ค่อยดีอยู่แล้วมันไม่สามารถที่จะเก็บลมได้แล้วก็อีกอย่างหนึ่งลมเวลาวิ่งเข้ามันวิ่งเข้าบ้านนี่มันจะตรงออกไปหลังบ้านเลยข้างๆที่ห้องนอนของคุณหรือข้างๆที่ห้องนั่งพักผ่อนเนี่ยจะไม่มีลมเลยนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็อยากจะแนะนำว่าเอาอะไรฉากไปกั้น
ค่ะ
ตรงกลางบ้านระหว่างประตูหน้ากับประตูหลังตรงกลางเนี่ยเพื่อให้ลมตรงนี้หยุดแล้วก็เบี่ยงซ้ายไปนี่ครับถึงจะดีครับ
อ๋อหนูพอดีหนูวางเครื่องซักผ้าค่ะ
ก็ไม่
หนูเอาเครื่องซักผ้าไปหน่อยหนึ่งนะคะ
ก็ได้อาจารย์ก็บอกวิธีแก้ให้คุณอย่างนี้คุณลองทำตามดูซิได้ทำได้ไหม
ได้ ค่ะได้ค่ะ
นะ
ค่ะ
ครับ
นะคะ
แล้ว แล้วที่นอนหันหัวไปทางประตูเข้าอะค่ะ
หันหัวเป็นทางประตูเข้าในบ้านไหนนี่อยู่นานหรือยัง
นานแล้วค่ะ6 ปีแล้วค่ะ
ไม่ค่อยดีเลยนะควรจะย้ายไปหัวเตียงไปทางซ้ายมือจะดีกว่านะ
หันหัวไป
ถ้านอนแบบนี้ ครอบครัวจะไม่ค่อยสงบนะครับ
ค่ะ
โอเคนะคะ
จะไม่สงบ
ค่
ค่ะ
นอนขวางบ้านดูนะ
ะ ค่ะโอเคนะคะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะสวัสดี
ฮะสวัสดีครับ
ค่ะเอามาที่ SMS กันต่อเลยนะคะ ถ้าหน้าบ้านต่ำกว่าในบ้านควรแก้ไขอย่างไรหน้าบ้านต่ำกว่าในบ้านนะคะและหน้าบ้านหันทางเหนือต่ำกว่า10 เซนติเมตร
ก็ถูกต้องแล้วไม่ต้องแก้อะไรเลยครับเพราะปกติการเดินเข้าระเบียงบ้านแล้วก็ก้าวขึ้นบ้าน10 เซนก็ถือว่าถูกต้องแล้วไม่ต้องแก้อะไรเลยครับ
นะคะถือว่าถูกแล้ว SMS ต่อไปเลยค่ะ ทำรีสอร์ทติดแม่น้ำนะคะต้องระวังอะไรไหมจากคุณสุรชาติรีสอร์ทติดแม่น้ำ
ดีสอดติดแม่น้ำส่วนมากที่จะต้องระวังก็คือไอ้พวกดินถล่มคานคางไอ้คานริมตลิ่งใช่ไหมคุณตอง เพราะฉะนั้นต้องแต่ว่าติดแม่น้ำถือว่าดีแล้วแต่ว่าหลังภูเขาต้องให้ระวังหน่อยนะครับ
นะคะก็ไม่มีอะไร
อยู่ที่คันดินมากกว่าครับ
อาจจะต้องเอาอะไรไปกั้นเพื่อกันดินมันแบบซุดลงไปเรื่อยๆแล้วก็ที่ก็เว้าเว้าเว้าเข้ามานะคะถือว่าดีนะคะ
ถูกต้อง ใช่ครับ
SMS ต่อไปเลยนะคะหน้าบ้านเป็นทางโค้งทำยังไงดีเวลารถวิ่งไฟรถสาดเข้าหน้าบ้านจากคุณสมพรค่ะ
ทางโค้งเขาเรียกทางโค้งสันมังกรนะต้องดูว่าโค้งซ้ายหรือโค้งขวานะครับจริงๆแล้วบ้านอย่างนี้ ถ้าเป็นบ้านทำธุรกิจก็ถือว่าธุรกิจจะดีแต่ส่วนมากคนจะอยู่ได้ไม่ยืดหรอกครับเพราะว่าแสงไฟตัวนี้มันจะนำพา เชื้อโรคสิ่งเลวร้ายเข้าในตัวบ้านเรานะครับตรงนี้
ค่ะมีวิธีแก้ไหมล่ะคะ
วิธีแก้ก็คือกระจกหัวสิงหรือน้ำเต้าเนี่ยจะแก้ได้ครับ
กระจกหัวสิงอยู่นี่แก้ยังไงอะคะกระจกหัวสิง
กระจกหัวสิงนะ ก็ติดไว้ที่ชั้นสองเลยยังไงก็ได้เพื่อให้แสงไฟตรงนี้มันที่สามารถที่จะสะท้อนกลับไปหาตัวรถเนี่ยนะครับ
ต้องขออนุญาตถามเพิ่มไหมละกันกระจกหัวสิงเนี่ยมันต้องมีวันติดไหมแล้วต้องให้ใครติด
คือติดวันไหนก็ได้แต่ให้ติดหลังทุ่มหนึ่งแล้วก็เวลาติดห้ามคนปีวอกแค่นั้นเอง
ปีว่าห้ามติดหลัง1 ทุ่มติดได้นะคะแล้วถ้าติดกระจกแล้วยังจำเป็นต้องน้ำเต้าไหมคะ
ต้องน้ำเต้าลูกใหญ่เลยครับ
ค่ะ
คือว่าต้องดูว่า
ต้องมีน้ำเต้าลูกเล็กให้ดูเป็นตัวอย่าง
ไฟมันมาทางไหน
อันนี้ลูกเล็กมันต้องใหญ่กว่านี้ขนาดไหนล่ะคะ
ใช่ต้องใหญ่มากๆเลยครับ
ใหญ่อาจารย์ทำไซส์ที่มือแล้วค้างไว้แป๊บหนึ่ง
แล้วก็ อย่างนี้เลยครับใหญ่ใหญ่ขนาดนี้ครับ
ไปที่มืออาจารย์ ไซส์นู้นเลยนะคะ
ใหญ่ขนาดนี้นะฮะ
และน้ำเต้าติดไว้ตรงไหนคะ
แล้วก็ติดที่หน้าบ้านเหมือนกันแต่หันนอนแบบเอียงอ่ะปากน้ำเต้าไปที่ทางโค้งอ่ะถนนอ่ะ
อ๋อเวลาติดอย่างนี้
วางแนวนอนครับ
นะเนี่ยอย่างนี้แนวนอนอย่างต่องนี้นะคะแต่ลูกใหญ่เริ่มเท่าแตงโมเลยนะคะ
วางแนวนอนครับ ใช่ครับ
แล้วมีวันติดไหมคะหรือติดได้ทุกวัน
ใช่ครับ ติดกลางวันฮะนี่น้ำเต้านี่ติดได้ทุกวันทุกวันกลางวันแต่ว่าได้ติดได้ทุกคนด้วย
อ๋อไม่มีปียกเว้น
ไม่มีปียกเว้นในน้ำเต้าครับ
นะคะแต่ไม่ใช่ลูกนี้นะคะ
เต้าลูกใหญ่ๆครับลูกใหญ่ๆครับ
ลูกเท่านี้ SMS ต่อไปเลยค่ะ จะย้ายไปนอนใต้บันไดจะได้ไหมคะจากคุณหน่อย
โดยปกติแล้วใต้บันไดคือมันไม่เรียบครับอันนี้ห้ามนอนครับนอนแล้วจะทำให้รู้สึกปวดทั้งร่างกายได้ครับ
สรุปก็คือห้ามย้ายนั่นเอง SMS ต่อไปเลยค่ะ ชื่อคุณพาณิชย์นะคะบอกว่าห้องนอนต้องนอนตรงชื่อตรงคือนะคะห้องนอนนอนตรงคือแก้ด้วยการเอากระจกหลายเหลี่ยมมาแขวนถูกต้องไหมคะหลายเหลี่ยมนะ หลายเหลี่ยมสงสัยกระจกดิสโก้ป่ะคะที่กลมๆแล้วหมุนแวบๆแวบๆแวบ
แก้ไม่ได้หรอกครับคุณต๋องเพราะว่าขื่อเนี่ยมันเป็นเหล็กแล้วเรานอนตรงนี้ไม่มีอะไรที่ไปแก้ได้นอกจากตีฝ้าให้มันเรียบไปครับคุณต๋อง
อ๋อก็อย่างนี้เดี๋ยวต้องวาดให้ดูแล้วกันนะเดี๋ยวจะงงสมมติ
ตีฝ้าที่จะแก้ได้ครับ
คือต้องพยายามดูเลยนี่เพดาน อย่างนี้ใช่ไหมคะ
ครับ
แล้วพอตรงนี้มันเป็นคือ อย่างนี้
ครับ
อ่ะ
อย่างเงี้ย
อย่างนี้ใช่ไหมคะก็คือทำให้คือเนี่ยปิดซะให้มันเท่ากันให้มันไม่มีคืออย่างนี้เนี่ยก็คือต่อออกไป
อ่า ใช่ครับ ใช่ครับ มันต้องอย่างนี้ถึงจะนอนถึงจะแก้ได้ครับ
มุ้ยตายขอโทษตรงนั้นมันหงิกนิดหน่อยนะคะใกล้
อืม
นี่ก็คืออย่างนี้คือก็หายไป
ต้องตีทำฝ้าให้เรียบถึงจะนอนได้ครับ
ฝ้าเป็นฝ้าไม่อัดนะคะแค่นั้นเองนะคะก็คงทำไม่ยากลองทำดูแล้วกันแล้วก็ทาสีให้มันสีเดียวกับคือมันก็สวยงามแล้ว
ใช่ครับ ใช่ครับ
นะคะ SMS ต่อไปเลยค่ะ แฟนมาที่บ้านกี่คนก็เลิกทุกคน เกี่ยวกับฮวงจุ้ยไหมคะจากคุณก้อย
อาจจะเป็นไปได้โดยตรงครับว่าบ้านของคุณให้ไปสังเกตหน่อยว่า บ้านของคุณเนี่ยมีประตูซ้ายหรือประตูขวาหรือเปล่าซ้ายขวาคือประตูข้างอะนะอันนี้คือห้ามเลยฮะ ถ้ามีประตูสร้างแค่ประตูข้างซ้ายขวาก็แล้วแต่ แฟนจะอยู่ไม่ได้ครับ
หมู่บ้านหลายๆหมู่บ้านนี่อย่างบ้านต่องก็มีคือเข้าไปปุ๊บลงรถปุ๊บมันจะมีประตู
ใช่ครับ
แล้วถ้าสมมติมีแล้วทำไงอ่ะ
ต้องปิดทิ้งครับอันนี้คือห้ามเลยครับคุณตอง
ปิดยังไงคะเกิดไม่ต้องก่อมีวิธีที่ไม่ต้องก่อปูนได้ไหม
ไม่ก่อนี่คืออาจจะยกกำแพงขึ้นมาสัก60 เซนก็ได้ก็ถือว่าประตูนี้หายไปแล้วแต่สามารถ
ค่ะ กลายเป็นหน้าต่างแทน
ที่จะก้าวข้ามได้คุณตองครับ
อ๋อ60 เซนแล้วเราก็ก้าวข้ามเอาอ๋อก็แก้แบบนี้ก็ได้นะคะลองดูนะคะเขาเรียกประตูชู้สาวใช่ไหมคะ
ใช่ครับ แก้ได้ครับ ใช่ครับประตูเสน่ห์อย่างนี้ชู้สาวเนี่ยครับ
ประตู ทำไมเสน่ห์ละหายหมดอะคะ
อะไร
คือผู้หญิงบอกคนมาแล้วเลิกทำไมเสน่ห์มันน่าจะอยู่สิคะ
แสดงบ้านหลังนี้ก็แสดงว่ามันอาจจะอยู่ซ้ายมือของเขาที่เวลาเราเดินเข้าบ้านอยู่ซ้ายมือของผู้ชายไง มันจะต้องไป
อ๋อ ผู้ชายเลยหายหมดเลย
ใช่ครับ
โอเคก็ลองดูแล้วกันนะคะ60 เซนนะคะก็แก้ได้เช็คก้าวข้ามเอา SMS ต่อไปนะคะ นอนไปทางทิศตะวันออกปลายเท้าหันไปทางห้องพระของบ้านเป็นอะไรไหม
นอนไปทางที่ตะวันจริงๆถ้าหาว่าห้องนอนกับห้องพระถ้าหาว่าเขาแยกเป็นห้องห้องไปแล้วก็ไม่น่าจะมีส่วนเกี่ยวข้องนะครับ
มันจะเกี่ยวข้องมากกว่าถ้าห้องพระไม่หันไปหน้าบ้าน
ใช่ครับ
นะคะและตัวคุณก็ต้องนอนทางซ้ายบ้าน
ขวางบ้านใช่ครับ
ใช่นะคะ SMS ต่อไปเลยค่ะ สร้างสระว่ายน้ำไว้ที่ดาดฟ้าบ้านชั้นบนสุดดีไหมคะจากคุณปาริชัด
มันก็ไม่บอกว่าไม่ดีและมันก็ไม่บอกว่าดีมาก <laughs> แต่ว่ามันอยู่ดาดฟ้าแค่นั้นเองครับ
อยู่ดาดฟ้าเลย
ไม่มีปัญหาครับ
มันไม่ส่งผลอะไรใช่ไหมคะ
ไม่ส่งผลครับ
แต่ว่ามันส่งผลอย่างเดียวถ้ามันรั่วยุ่งเลย
<laughs> ถูกต้องครับ
<laughs> ถ้ามันรั่วยุ่งเลยนะคะ
ครับ
SMS ต่อไปเลยค่ะ จากคุณนิติรัตน์นะคะอยากทราบว่าจะทำเรือนต้นไม้ในตัวบ้านต้องอยู่ตรงไหน
เรือนต้นไม้
เรือนต้นไม้ต้องสันนิษฐานว่ามันอาจจะเป็นเหมือนกับไม้ระแนงอะค่ะไม้ระแนงแล้วก็ มีต้นไม้แบบนั้นหรือเปล่าแล้วก็มีที่นั่ง
คือมันมองแบบสองแบบนะถ้าเป็น
หรือไม่ก็เรือนต้นไม้ไว้ปลูกต้นไม้เลย
ใช่ครับแต่ถ้าในบ้านในเจาะช่องโหว่ ล้อมตัวบ้านแต่ว่าตรงกลางหรือว่าตรงข้างเว้าอย่างนี้ใช่ไหมคุณตองแล้วก็ทำเป็นสวนเป็นเรือนต้นไม้ที่ปลูกต้นไม้เป็นขึ้นมาอย่างเงี้ย
ในบ้านได้
อันนี้ถือว่าให้ไม่ได้ครับ
โอ้ห้าม
อันนี้ห้ามเลยครับ
เอาเรือนต้นไม้ออกไปนอกบ้านค่ะ
นอกบ้านเลยครับ
อันนั้นน่ะ สรุปแล้วห้ามนั่นเองนะคะ SMS ต่อไปเลยค่ะ
ใช่ครับ ครับ
จากคุณดวงพรนะคะถามว่าหัวนอนตรงกับประตูห้องโยกเตียงไม่ได้ทำไงดีคะ
หัวนอนตรงกับประตูห้อง จริงๆมาถ้าตรงกับประตูห้องไม่ได้ตรงกับหน้าไม่ได้เท้าตรงกับประตูห้องก็ไม่ใช่ปัญหาครับ ตรงกับประตูหัวเตียงตรงประตูห้องได้ครับแต่อย่าไปนอนหัวไปหน้าบ้านแค่นั้นเอง
โอเคก็ลองเช็คดูแล้วกันนะคะSMS
ครับ
สุดท้าย อีกได้อีกอันใช่ไหมคะ อีกหนึ่งอัน SMS ต่อไปเลยค่ะประตูหน้าและประตูหลังตรงกันแก้ยังไงคะเป็นห้องเช่าค่ะถึงจะมีโชคต้องการมีโชค
กั้นฮะ หาฟ้า partition มาสักชุดหนึ่ง กั้นสักครึ่งเดียวก็พอแล้วเพื่อให้ลมมันหยุด
นะคะเดี๋ยวต้องเขียนให้ดูแล้วกันนะ
ครับ
ประตูหน้าก็เอากั้นซ้ายกั้นขวาดีคะถ้าเทินหน้าบ้าน
ใช่กั้นแบบไหนก็ได้กั้นสักครึ่งหนึ่งเลย
อย่างนี้นะ
เพื่อให้ลมมันวิ่งเข้ามาแล้ว วิ่งเข้ามาแล้วมันหยุดได้
อย่างนี้เดี๋ยวงง
ครับ
ลองดูนะคะนี่ประตูหน้าบ้านนี่ประตูหลังบ้านมันตรงกันใช่ไหมคะอันนี้คือ
เนี่ย ใช่ครับ ใช่ครับ
partition ค่ะ นะแค่นี้เอง
มันต้องกั้
กัน
นเพื่อให้ลมวิ่งเข้ามาแล้วจะเจอ partition แล้วก็หยุดแล้วจะไปทางโน้น
อันนี้ก็แก้ง่ายๆ
อันนี้เนี่ยถึงจะเก็บเงินอยู่ครับ
partition มันไม่ได้หนาขนาดนี้นะคะที่ต้องวาสนาปึ๊กเลยคือ partition มันบางๆนี่แหละ
หนาบางก็ได้ครับขอให้หยุดลมแค่นั้นเองครับ
นะคะ ก็ง่ายๆแค่นี้เองนะคะ